สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับ การเสียชีวิตเมื่อวานนี้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮาและสร้างความตกอกตกใจโดยเฉพาะแวดวงการนายแบบนางแบบนะครับ ของเคนโด้กุลภัทรนะครับที่เป็นนายแบบหนุ่มที่เออหายตัวไปอย่างเป็นปริศนานะครับ บรรดาเพื่อนๆในวงการรวมไปถึงบุคคลในครอบครัวนะครับ ก็ออกตามหากัน มีการไปแจ้งความกับตำรวจจนกระทั่งความคืบหน้าเมื่อวานนี้นะครับ มีการรายงานว่าพบร่างไร้วิญญาณของเคนโด้กุลภัทรนะครับลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาครับ คาดการณ์ว่าน่าจะเสียชีวิตได้สองวันแล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามีการคาดการณ์ไปว่าน่าจะเกี่ยวเนื่องกับโรคซึมเศร้าที่เจ้าตัวเนี่ยป่วยอยู่หรือไม่นะครับ เพราะว่ามีการเรียกแท็กซี่จากหอพักไปในช่วงคืนวันที่สี่มกราคม ไปที่สะพานพระปิ่นเกล้านะครับ โดยแท็กซี่เนี่ยก็มีการเปิดเผยว่าเจ้าตัวเนี่ยมีการนั่งร้องไห้ไปตลอดทั้งทางนะครับ ซึ่งก็ไม่ทราบได้ว่าเกิดจากอะไรเดี๋ยวต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้ครับหลายคนก็บอกว่าใครคือเคนโดไม่ผิดนะครับ แล้วก็ไม่แปลกที่ไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าเคนโดเองไม่ได้จะมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงมากมายนะครับ แต่เขาจะโด่งดังในวงการนายแบบนางแบบนะครับ เพราะว่าเขาเป็นนายแบบที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง แล้วก็ต้องบอกว่าหน้าตาดีพอสมควรนะครับ เนี่ยครับ แน่นอนว่าข่าวที่ทำเอาตกอกตกใจเมื่อวานนี้เนี่ยคือการเสียชีวิตนะครับ แล้วก็แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ไปจำนวนมากการเสียชีวิตของเคนโด้กุลภัทรนะครับ พงประภา พงประภาพหรือว่าเคนโด้เนี่ยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ ซึ่งตำรวจก็สันนิษฐานว่าจมน้ำเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สอง วันครับ โดยศพก็ถูกพบที่บริเวณท่าน้ำหน้าห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามนะครับ เคนโด้กุลภัทรพงศ์ประภาพครับนายแบบหนุ่มไทยวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ เป็นลูกเสี้ยวเชื้อสายญี่ปุ่นครับ เคนโด้เนี่ยเข้าสู่วงการตั้งแต่เขาอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีนะครับ อีกทั้งยังทำงานในวงการแฟชั่นเนี่ยครับ ด้วยการเดินแบบถ่ายแบบให้แบรนด์สินค้าดังๆอีกมากมายครับ ใบหน้าของเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ และ character ชัดเจนเป็นอย่างมากครับ แล้วก็มีชื่อเสียงนะครับ ซึ่งคนที่เคยร่วมงานกับเคนโดเนี่ยต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันชื่นชมในผลงานของเขาจริงๆนะครับ เคนโดเนี่ยเคยเปิดใจให้สัมภาษณ์กับ L Official Who Made Me ไว้นะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยโดนบูลลี่เยอะมากครับ แต่ก็รู้สึกว่าเสียงรอบข้างอะไรที่ไม่สร้างสรรค์หรือทำร้ายเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเอามาใส่ใจครับนี่นะครับ สิ่งที่คนอื่นพยายามจะให้เราเป็นคนอื่น ก็เลยลองพยายามจะเป็นแบบนั้นแล้ว แต่มันไม่มีความสุข พยายามเป็นตัวเราในแบบที่มีความสุขดีกว่า มันจะทำให้ชีวิตตัวเรามีความสุข และไม่ต้องพยายามไปบอกใครให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะมีความสุขอยู่แล้วก็ได้ นี่นะครับ ต้องบอกว่าผลงานของเขารูปถ่ายหลายๆรูปที่ผมเข้าไปดูเนี่ย ก็ต้องบอกว่าคอนเซปต์แล้วก็ character ของเขาได้ชัดเจนมากนะครับ มี character ของตัวเอง แล้วก็จะถ่าย แฟชั่นแบบไหนแนวไหนก็เข้าไปหมดนะครับ เพราะเขาค่อนข้างหน้าตาดีแล้วก็รูปร่างเนี่ยใช้ได้นะครับ นายเป็นนายแบบที่ค่อนข้างจะผลงานโดดเด่นและมีชื่อเสียงอนาคตไกลนะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆนะครับ ที่เสียชีวิตลงด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับ ก็ต้องติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันต่อ แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงของคุณเคนโด้กุลภัทรด้วยนะครับข่าวไว TNews ครับ คุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ